สาวก Apple ห้ามพลาดเลยครับ เพราะว่าหลุยส์วิตตองออกคอลเลกชันใหม่ที่โดนใจแฟนๆ Apple แน่นอน อย่างตัวนี้นะครับ ออกมาในคอลเลกชัน Spring 2025 ครับ หลังจากฟาเรลวิลเลียมเข้ามานะครับ บอกได้เลยว่าหลุยส์วิตตองเนี่ยมีดีไซน์สวยๆ แปลกๆ มาให้สะสมกันอีกแล้ว เขาใช้คอนเซ็ปต์มาจากสินค้าวินเทจนั่นเองครับ ตัว iPod เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นดีไซน์ที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยครับ ตัวกระเป๋านะครับทำจากวัสดุหนังคุณภาพดี แต่ที่เด็ดที่สุดนะครับก็คือเจ้าตัว display ที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เราเห็นกันนะครับในเนี้ยมีรายละเอียดซ่อนอยู่ครับมุมขวาบนนะครับจะเป็นแบตเตอรี่ครับมุมซ้ายบนนะครับจะเป็นตัวบอกเวลาครับ1854 ก็คือ 18นาฬิกา54 นาทีเพราะว่าเป็นปีที่ก่อตั้งหลุยส์วิตตองก็คือปี 1854 นั่นเอง และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีสัญลักษณ์ play ที่กำลังเล่นเพลงหลุยส์วิตตองคอลเลกชันสปริง2025 นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีความพิเศษอีกครับก็คือซิปครับนี้เนี่ยเป็นรูปหูฟังครับ เป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆ คิดว่าเจ้ากระเป๋าตัวนี้เนี่ยดีไซน์ล้ำไหมครับ น่าใช้หรือเปล่า บอกเลยนะว่าขาสะสมเนี่ยห้ามพลาดเจ้าใบนี้เลยนะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยยังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเปิดตัววันที่ 13 มีนาคมนี้ ใครที่เป็นแฟนหลุยส์วิตตองนะครับอยากสะสมต้องรีบจองเลยครับใครแล้วนึกถึงอดีตหรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสนใจคลิปดีๆแบบนี้ติดตามได้ที่ช่อง Dr.Brandname ได้เลย